อันนี้ก็เป็นข้าว ที่เราปลูกเมื่อเดือนตุลานะครับ วันนี้ก็ เดือนธันวาคมวันที่ 17 ธันวาคม 2561 นะครับ อันนี้เราก็ปูด้วยผ้าไวนิลแล้วก็ เอามาดำเอากล้ามาดำนะครับ ทดลองเล็กๆนะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะออกรวงไวนะครับ ตามปกติแล้วก็ที่หวานๆกันตามท้องนาเนี่ย 3-4 เดือน อันนี้ก็ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะครับ เกือบ 3 เดือน ก็ออกรวงนะครับ ไม่นับรวมที่เราเพาะกล้าประมาณ 20 กว่าวันนะครับ ไวมาก อันนี้เป็นการทดลองนะครับ มีแมลงกินใบ บ้างอะไรบ้างนะ พวกตั๊กแตนพวก หนอน อันนี้เป็นการทดลองนะฮะทดลอง ปลูก